สวัสดีครับผม
โดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่ท่านผู้ในการโรงเรียน
จากร้านสมจันซาว อ่าอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
กลุ่มเยาวชนกลุ่ม
วันนี้วันที่ อ่าสิบสามเนาะสิบสามตุลาคมหกแปดนะครับ
ก็
พอดีกลับมาบ้านมากาฬสินธุ์พี่น้องหลายคนสิถามว่าเอ้ยสมจันซาวมันไปไสน้อมันคืออยู่ร้านหลายมื้อแท้ต้องสองสามมื้อพุ่นนะนะครับพอดีมางานกีฬาประเพณีนะครับอยู่ที่บ้านเกิดนะครับก็เลย
ซึ่งเป็นสถานที่ยิงจุดโทษ ก็ขอความกรุณาสำหรับพี่น้อง
ขออนุญาตหยุดร้านนะครับปีละเทื่อครับหยุดบ่โดนครับ
ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับให้อยู่ด้านนอกสนามนะครับ
อ่าปีละเทื่อเท่านั้นนะครับผม อ่าหยุดประมาณสามมื้อนะครับวันที่สิบสี่ก็เปิดตามปกติ
ให้เป็นหน้าที่ของนักกีฬาแล้วก็กรรมการนะครับเพื่อความสวยงามของหมู่บ้านของชุมชนเรานะครับ
นะครับผมนี่ มาแล้วครับอาจารย์ใหญ่ ของค่ายคมซาวนะครับพอดี
อันผู้ใดหกสิบปีได้แชมป์เมื่ออาลอง
อ่า มาตั้งเวทีครับอยู่ที่บ้าน
ตีฟุตบอลผู้เฒ่าผู้ใดได้แชมป์ปีใด
นะครับ มาแล้วนี่ครับ คมซาว <laughs> นี่ครับ มาพอดีมาตั้งเวทีนะครับคืนนี้จะมีการแสดงหมอลำซิ่งนะครับเนี่ย
ดีค่ะ ดีแม่บ้านแม่บ้าน
มาก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันนะครับผมทีมงานครับประมาณห้าหกคนนะครับร่วมกับเจ้าของนะครับเพิ่นก็ อ่ามาซอยบ้านเจ้าของนี่ละก็อยู่ใกล้ๆครับเวทีมื้อนี้ <laughs> อันนี้หม่องตั้งเวทีครับนั่นเฮียนเพิ่นอยู่ไกลกันคือหยังนี่ครับอยู่หลังเต็นท์นั่น นี่ นั่นเห็นบ่ครับฮอดเวลาก็ไปตีวอลเลย์ครับตีแล้วแล้วก็มา ตั้งเวทีครับผม สุดยอดเป็นหยังนี่ครับ <laughs> ทีมงานนี่ นี่อันนี้ก็ไปตีวอลเลย์ครับ ตั้งเวทีได้ประมาณ
ไม่เป็นแม่ป้าเดี๋ยว
อ่าได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่แหละนะครับผม อาแจ้งข่าวนะครับครับนี่ไปตีวอลเลย์ด้วยครับ <laughs> อาแจ้งข่าวครับวันที่สิบสี่พรุ่งนี้นะครับตุลาคมลานสมจันทร์เศร้าเปิดให้บริการเด้อนะครับพี่น้องอยากแยกอยากเทิร์นนะครับกลับมาได้เลยนะครับอันนี้ตั้งสองสั้นนะครับพี่น้องตู้ซับเบสสิบแปดนิ้วเป็นอ่าตู้ช่างพลบุรีรัมย์นั่นแหละนะครับแต่ใส่โลโก้เป็นของ เค เอส ก็คือคมซาว นะครับเวทีกับเจ็ดห้องเนาะนะครับเจ็ดห้องสองชั้น นะครับจักเมตรพวกนี้ ครับ
เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย
ทีมงานเพิ่นโอ้คือครั้งขนาดครับตั้งแต่เช้าขนาดครับทีมงาน
นะครับฟุตบอลคู่นี้คู่ชิง ที่สามนะครับ
ฝากพี่น้องติดต่อผลงานนะครับอยากได้เวทีอยากได้เครื่องเสียงนะครับของพี่ชายของร้านสมจันซาวนี่แหละนะครับ ผู้เพิ่นเติบโตมาก่อนนะครับจังมีสมจันซาวมานำกลนะครับเอาพี่น้องอยากได้เครื่องเสียงอยากได้เวทีนะครับก็ติดต่อมาได้คมซาวนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด สารคามขอนแก่นก็ไปได้นะครับลองโทรมาสอบถามราคากันดูนะครับก็ เบอร์โทรศูนย์หกสามศูนย์ห้าหกสี่แปดเจ็ดหกนะครับเบอร์โทรผมซาวหรือว่าทักมาทางร้านสมจันซาวเลยก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับนี่
สีขาว
อันเพิ่นนี่กับไปเตะตะกร้อของเขามาเลยครับนี่เตะตะกร้อมาแล้วแล้วกับมาตั้งเวทีครับนี่นี่นี่หมู่สิบเอ็ดครับนี่
อ่า
<laughs> เป็นกีฬาหมู่บ้านนะครับเพราะเป็นกีฬาอบตนะครับกีฬาหมู่บ้านก็คือในบ้านนงกบนี่แหละเอาหมู่แต่ละหมู่มามามาเจอกันนะครับหมู่หกหมู่เก้าหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองนะครับก็เอามาเจอกันคัดนักกีฬามาเจอกันเลยแต่หมู่บ้านนะครับครับก็ถือว่าใหญ่ซ้ำกีฬาอบตนะครับก็จะเป็นความสนุกภายในหมู่บ้านเนาะนะครับ
ในคุย
ตั้งเรียบร้อยครั้งหนึ่งแล้วนะครับครั้งละสิบสองใบนะครับผมนะตู้เวทเพิ่น อันนี้ตั้งสองสั้นนะครับอันนี้ตู้เสียงกลางก็เป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่ง นะครับ
ลูกนี้ เขาได้ว่าชุดไหม
แปดคูณสิบสองนะครับ
โอ้
จังไรกับสีแขนเนี่ยนะ
สิบเอ็ดคนที่สองนะครับ
โอ้บ่อยู่ไกลดอก
ตั้งท่าดีๆเอา
มันเป็นตะยานครับ <laughs> บ่อยู่ไกลทัดดอก ตั้งแล้วแล้วก็ไปเล่นกีฬาครับพี่น้อง
หอสิบเอ็ดยิงไปสองคนเข้าไปหนึ่งนะครับมเก้ายิง
อ่ามอนิเตอร์ นะครับก็เป็นของดี
หนึ่งคน
บี เค
ไม่เป็นประตูนะครับต้องมาดูว่า
โอ้มีแต่ของดีๆเลยครับผม
เบอร์ยี่สิบสี่เจ้าภูมิ
ไข่เพิ่นใส่แต่ของดีๆเลย
นะครับจะทำสกอร์ตีเสมอได้ไหมนะครับคนที่สองของมเก้า
นะครับ ติดต่อเวทีเครื่องเสียงหรือว่าติดต่อ
อันนี้ได้เปลี่ยนผู้เล่น
สำนักงานคมซาวนะครับหมอลำกันซิ่งได้เลยนะครับเพิ่นก็มี
ที่สอง
ทีมงานไปให้นะครับ
เก้าได้ยิง
นี่
เป็นประตูเสมอ นะครับถ้าดู โอ้ยมันซื้อถุงมือมาท่าทางท่าทาง จะได้จับว่าล่ะถุงมือน่ะ
ประมาณนี้นะครับพี่น้องวันที่ สิบสี่ นะครับย้ำอีกทีร้านสมจันซาวเปิดให้บริการเด้อนะครับผมพี่น้องอยากได้อยากแลกอยากขายนะครับ
ขาว่าโตน่ะ ลูกๆนักเรียนหลาน เอาน้ำมาลูกแก้ว
ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าอยากได้เวทีเครื่องเสียง
เอาน้ำแก้วมาขวดหนึ่งลูกไส้มาขวด
นะครับ ในเครือ เดียวกันกับสมจันซาวนะครับ
หมอเนี่ยรู้จักสมาคาราบอย
ติดต่อมาได้ นะครับ ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าสี่
ลูกผู้อย่างดี
ห้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับเอ้าขออนุญาตไปตีวลีก่อนครับวันนี้
พ่อว ไม่ได้เป็นนักบอลทีมชาติ